ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องของการทำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ แล้วก็ยูเรียน้ำจากพืช2อย่างนะครับ วันนี้ครับทำไมเราจึงต้องทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็ยูเรียน้ำจากพืชนะครับ ผมเพราะว่า เราไม่มีพอดอนะครับพอดอหนึ่งนะครับ เราจึงจำเป็นต้องมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เพื่อทดแทนพอดอหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะทำ จุลินทรีย์หน่อกล้วย เพื่อไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ พอดีช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงเยอะนะครับ เราก็จะนำตัว จุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็ยูเรียน้ำจากพืชไปทำเป็นน้ำหมักเพื่อไปย่อยสลายใบไม้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะพามาทำนะครับ หน่อกล้วยเราก็ขุดมานะครับ ได้ประมาณ3หน่อ4หน่อทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ10กิโลนะครับ เราก็จะมาทำนะครับ ก็ส่วนผสมก็จะมีกากน้ำตาลกับหน่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำหน่อกล้วยมาสับก่อนนะครับ หน่อกล้วยนี้เราก็ไปขุดมาช่วงอากาศเย็นๆตรงบริเวณต้นกล้วยที่ เขายังไม่โดนแดดนะครับ ก็นำต้นกล้วยมาสับนะครับ ต้นกล้วยถ้าเราสับละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ การย่อยสลายก็จะเร็วขึ้น ก็ให้ชิ้นเล็กไปสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องเล็กจนละเอียดจนเกินไปหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็เอาแค่เขาย่อยสลายได้นะครับ เราก็จะมาหั่นต้นกล้วยนะครับที่มีหน่อครับต้นกล้วยที่เรานำมาใช้ก็ มีใบอยู่ประมาณ 3-4 ใบนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับกำลังดีนะครับ ถามว่าเอาต้นกล้วยได้ไหมต้นกล้วยบางทีมันก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวจุลินทรีย์ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ในต้นกล้วย เขาก็ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เราก็ไปเอาต้นที่เป็นหน่อนะครับ ใบประมาณ 3-4 ใบนะครับ มาทำนะครับ แล้วก็หั่นเอาทั้งต้นทั้งใบเลยนะครับ ก็นำต้นมาสับนะครับ ครับต้นนะครับ เอาทั้งรากด้วยนะครับรากเราไม่ต้องล้างดินนะครับ เวลาเรามาแล้วนะครับ เราก็เอาทั้งรากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่จุลินทรีย์จะอยู่ตามรากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ หลังจากที่เราขุดหน่อกล้วยมาแล้วนะครับ ประมาณ4หน่อนะครับ เราก็มานั่งสับนะครับ เอาทั้งรากเลยนะครับ ก็ พยายามเอาหน่อกล้วยที่ มีใบอยู่ประมาณ 3-4 ใบนะครับ ถามว่าต้นกล้วยได้ไหมต้นกล้วยก็ได้แต่ว่าจุลินทรีย์จะน้อยนะครับ ก็พยายามเน้นให้เอา ที่เป็นใบเป็นหน่อดีกว่านะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเขาก็บอกอยู่แล้วชื่อของเขานะครับ เราก็นำมาสับนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับสับนะครับเนี่ยคือเราสับได้แล้วนะครับ ประมาณ4หน่อนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ประมาณ 6-7 กิโลนะครับ ในส่วนผสมนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราก็จะมีหน่อกล้วยกับกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำสะอาด20 ลิตรนะครับ ผสมลงไปนะครับ กากน้ำตาลก็3 กิโลนะครับ ก็ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อที่จะเอามาย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนั่นเองนะครับ ก็คือตัว ทดแทนพอดอนะครับ เพราะว่าเราไม่มีพอดอนะครับ เราก็ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย ก็มีหน่อกล้วยนะครับ ใส่ลงไปในน้ำนะครับ น้ำเปล่าสะอาดนะครับ ประมาณ20 ลิตร แล้วเราก็ใส่กากน้ำตาลลงไปอีก3 กิโลนะครับ เราชั่งมานะครับ3 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้คน นะครับ ใส่น้ำเปล่า 20 ลิตรนะครับ กากน้ำตาล 3 กิโลหน่อกล้วยประมาณ 6-7 กิโลนะครับ ประมาณการนะครับ กากน้ำตาลถามว่าใส่เยอะได้ไหมใส่เยอะได้นะครับ ถ้าเราไม่เปลืองนะครับ เราก็ใส่ได้ เราก็ดูสีเขาถ้าออกสีแดงนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสีจางๆเราก็ต้องเติมกากน้ำตาลลงไปอีกนะครับ เพื่อให้ มีโปรตีนของจุลินทรีย์ของพืชนั่นเองครับ เราก็คนๆให้เข้ากันนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ 14 วันนะครับ แต่ว่าทุกๆ 2 วันนะครับ 2-3 วัน เราก็มาเปิดฝาแล้วก็ มาคนนะครับ คนทุก 3 วันนะครับ ทิ้งไว้ ก็ ประมาณ 14 วันนะครับ หลังจาก 14 วันไปแล้วเราก็ จะใช้ได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการทำของจุลินทรีย์หน่อกล้วยง่ายๆนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไว้ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามดูเรื่องของการ ทำดินใบไม้กันนะครับ เพราะว่าเราทำน้ำหมักไว้แล้ววันนี้นะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ 14 วันใช้ได้ แล้วก็สามารถใช้ได้ ภายใน 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับ ก็ไม่เกินจากนั้น เพราะว่าถ้าเกินจากนั้นก็คือตัวของจุลินทรีย์จะหมดไปก็คือจะน้อยลงนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ภายใน 1 เดือนนะครับก็14 วันเริ่มใช้ได้ก็ใช้ได้ 1 เดือนครับผม เดี๋ยว รายการต่อมานะครับ เราก็จะพามาทำยูเรียน้ำจากพืชนะครับ อีกตัวหนึ่งเพื่อไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนั่นเองนะครับ เป็นควบคู่กันไปนะครับ ก็ วัตถุดิบนะครับก็จะมีสับปะรดนะครับ สับปะรด 10 กิโลนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ 20 ลิตรนะครับ ที่เราเตรียมไว้เป็นน้ำซาวข้าวซึ่งไม่เกิน 3 วันนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ เวลาเราหุงข้าว หรือว่าตามร้านค้าที่เขาหุงข้าวเยอะๆนะครับ เราก็ไปขอเข้ามานะครับ เป็นน้ำซาวข้าวนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บไว้หลายวันตัวจุลินทรีย์ก็ จะหมดไปนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำซาวข้าว 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ ถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองเราก็จะมีแบบ เป็นถุงอย่างนี้นะครับ ถุงถั่วเหลืองนะครับ ถามว่าถั่วดินถั่ว ลิสงถั่วเขียวอะไรได้ไม่ได้ครับผม แต่ว่าถั่วเหลืองเป็นถั่วที่เราหาได้ง่ายนะครับซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็มาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอามาปั่นหรือว่าใช้ครกตำก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ย่อยเร็วๆขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าไม่ต้องตำไม่ต้องอะไรได้ก็ได้อยู่ แต่ว่าตัวถั่วเหลืองจะค่อนข้างจะย่อยช้านะครับ เราก็ตำจะดีกว่านะครับ เราก็เอามาแช่น้ำคืนนึงนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็นำมาตำมาโขลกนะครับ ก็1 กิโลนะครับ ต่อสับปะรด10 กิโล แล้วก็น้ำซาวข้าว 20 ลิตรนะครับ เราก็จะเทลงไปนะครับ หลังจากที่เรา ตำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็จะตามด้วยตัวกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลอีก3 กิโลนะครับ เราก็จะใส่ลงไปนะครับ เป็นกากน้ำตาลอีก3 กิโลนะครับ เราชั่งมา6 กิโลนะครับ ทำ2อย่างควบคู่กันไปนะครับ กากน้ำตาล ครับ เราก็ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราน้ำมาล้างนะครับ หลังจากเราใส่ลงไปครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ ใช้ไม้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ไม้มาคนนะครับ เลอะนิดนึงนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ก็จะมีสับปะรด มีถั่วเหลือง มีกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ มีน้ำซาวข้าวนะครับ ตัวจุลินทรีย์ก็จะมาจากน้ำซาวข้าวนะครับ ส่วน กากน้ำตาล ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ถั่วเหลืองก็จะเป็นโปรตีนนะครับซึ่งมาเลี้ยงตัวจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็มีผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ ผลไม้นี่ไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะกรูดนะครับ แต่ว่า เราสะดวกนะครับ เปลือกสับปะรดเราหาได้ง่ายเราก็เลยใช้ตัวสับปะรดนั่นเองนะครับ มาทำตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำซาวข้าวนะครับ ถามว่าใครมีน้ำมะพร้าวก็สามารถเอาน้ำมะพร้าวทำได้นะครับ น้ำมะพร้าวยิ่งดีนะครับ แต่ว่าด้วยที่ว่าเราหา น้ำซาวข้าวง่ายที่สุดนะครับ เราก็เลย ใช้ตัวน้ำซาวข้าวดีกว่านะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ จะทิ้งไว้ประมาณ14 วันนะครับ ครึ่งเดือนนะครับ ถึงจะนำไปใช้ได้นะครับ ในอัตราส่วนผสมน้ำ1 ลิตรต่อ 10 ลิตรนะครับ ไปย่อยสลายตัวอินทรีย์วัตถุก็คือใบไม้นั่นเองนะครับ แต่ว่าข้อดีของ ยูเรียน้ำก็คือสามารถเก็บได้ตลอดนะครับ ก็ ตั้งแต่ 14 วันขึ้นไปก็สามารถใช้ได้เป็นปีนะครับ เก็บไปใช้ได้เป็นปี ไปรดน้ำต้นไม้ผสมรดน้ำต้นไม้เจือจางนะครับ ไปย่อยสลายปรับปรุงสภาพดินอะไรได้หมดนะครับ ก็เก็บไว้ได้นานนะครับยูเรียน้ำจากพืชนะครับ กรณีที่เราใส่ไปแล้วถ้ามันมีกลิ่นขึ้นมานะครับ เราสามารถ มาเพิ่มกากน้ำตาลได้นะครับ เพราะว่าบางทีที่มีกลิ่นเพราะว่า ตัวอาหารของกากน้ำตาลมันน้อยเกินไปนะครับ จุลินทรีย์มีเยอะเกินไปนะครับ จุลินทรีย์อยู่ในน้ำซาวข้าวค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะทำให้มีกลิ่น แต่ว่าถ้าเราใส่กากน้ำตาลเยอะๆ ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับผมนะครับ ก็สองอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับเรื่องของ จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ยูเรียน้ำจากพืชนะครับ วันนี้ เพื่อมาย่อยสลายของตัวอินทรีย์วัตถุนะครับ เราทำไว้สองอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวไงคลิปหน้าเราก็จะมาดูวิธีการทำของดินใบไม้ของเรานะครับ หลังจากที่เราทำน้ำหมักไว้ 14 วันก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผม วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ